Checklist เจ็ดสาเหตุที่ทำให้น้ำนมน้อย ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ฟอฟฟี่มัมมี่ก่อนนะคะ ข้อ หนึ่ง ไม่ได้ให้ลูกเข้าเต้าทันทีหลังคลอด หลังจากที่คุณแม่คลอดฮอร์โมนในการสร้างน้ำนมจะหลั่งออกมาเยอะมาก ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการกระตุ้นให้น้ำนมหลั่งออกมา และการได้โอบกอดลูกและให้ลูกเข้าเต้าจะยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้น้ำนมสร้างเยอะขึ้นหรือในบางกรณีที่ลูกไม่แข็งแรงหรือไม่สบายต้องเข้ารับการรักษา อย่างน้อยคุณแม่ก็ต้องปั๊มนม เพื่อเลียนแบบการดูดของทารก ข้อ สอง ให้ลูกเข้าเต้าผิดท่าคุณแม่หลาย ๆ คนก็มักจะห่อตัวลูกถูกไหมคะ เมื่อเราห่อตัวลูกและอุ้มลูกเข้าเต้านะคะ บางครั้งเนี่ยลูกก็จะไม่ได้หันหน้าเข้าหาเต้านมเราโดยตรง กลายเป็นว่านอนแบบนี้และหันหน้าด้านข้างเข้าเต้านม ซึ่งการหันหน้าเข้าเต้านมแบบนี้ จะทำให้ลูกดูดไม่ถนัด ท่อน้ำนมถูกเบียดทำให้น้ำนมออกได้น้อยลง วิธีแก้ก็ไม่ยากเลยค่ะ ให้ปลดผ้าที่พันตัวลูกไว้นะคะ แทนที่จะให้ลูกเข้าเต้าในท่านี้ ให้ลูกตะแคงเข้าหาตัวเรา แขนข้างหนึ่งอยู่ข้างล่าง ข้างหนึ่งอยู่ข้างบน งับเต้านมเราแบบนี้ได้มองหน้าเขาด้วยโอ้มีความสุขสาม เข้าเต้าไม่สม่ำเสมอหรือตกรอบปั๊มบ่อย หลักการของนมแม่ง่ายนิดเดียว ยิ่งออกเยอะยิ่งผลิตเยอะ ถ้าเป็นคุณแม่สายเต้าล้วนก็จะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ เพราะว่าลูกเนี่ยก็จะหิวตามเวลาของเขา ถ้าเป็นคุณแม่สายปั๊มนม และตกรอบปั๊มบ่อย ไอเนี้ยจะเริ่มมีปัญหาละ ในการปั๊มนมนะคะ ใน หนึ่ง วันเนี่ยเราควรปั๊มอย่างน้อย สามถึงสี่ รอบ หรือประมาณ สาม ชั่วโมงครั้ง เพื่อคงระดับฮอร์โมนในการสร้างน้ำนมของเรา การที่คุณแม่ตกรอบปั๊มบ่อยๆนะคะ รอบถัดไปอาจจะรู้สึกว่าหูน้ำนมเยอะมาก แต่พอถ้าเราตกรอบปั๊มบ่อยๆเนี่ยน้ำนมของเราเนี่ยจะเริ่มลดลงลดลงลดลงเพราะร่างกายเราจะเรียนรู้ว่าลูกไม่ได้ต้องการนมขนาดนั้นข้อสี่เครียดวิตกกังวลง่าย ฮอร์โมนของความเครียดจะไปกดการทำงานของฮอร์โมนที่สร้างน้ำนม และฮอร์โมนที่ช่วยในการหลั่งน้ำนมทำให้น้ำนมไม่ไหลออกมาเออข้อห้าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าอ่อนเพลียจนเกินไป ช่วงที่คุณแม่มีลูกเล็กนะคะ ยิ่งในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีช่วงเวลาที่สามารถงีบหลับไปพร้อมลูกได้ ให้งีบหลับไปก่อนนะคะ งานบ้านงานอะไรต่างๆ อาจจะต้องพักเอาไว้ก่อนหากมีเวลาว่างแล้วเราไม่อ่อนเพลียเกินไป ค่อยไปจัดการงานบ้านนะคะหกกินน้อยกินอาหารไม่มีประโยชน์แล้วก็กินไม่เป็นเวลาเรื่องการกินไม่เป็นเวลาก็เป็นปกติของคุณแม่ลูกอ่อนอยู่แล้วค่ะ แต่อาหารที่เราทานเนี่ยต้องเป็นอาหารที่มีประโยชน์ อุดมไปด้วยโปรตีน ไฟเบอร์ คาร์โบไฮเดรต และไขมันดี อาหารที่ดีจะเป็นวัตถุดิบที่ดีในการสร้างน้ำนมให้ลูกต่อไป เจ็ด ข้อสุดท้าย ดื่มน้ำน้อยกว่า สอง ลิตรต่อวัน อย่าลืมนะคะว่าน้ำนมคือของเหลวที่ออกจากร่างกายเรา อย่างน้อยเนี่ยต้องเติมน้ำสะอาดเข้ามาทดแทนสารน้ำที่สูญเสียไป และน้ำสะอาดยังช่วยให้คุณแม่อ่อนเพลียน้อยลง และก็หน้าตาสดใสด้วย เช็คมาแล้วมีกันกี่ข้อคอมเมนต์บอกฟังหน่อยนะ